ชอบแบบไหนอะที่หนูแบบว่าชอบเตาะอยากรู้ที่หนูชอบเตาะหนูชอบเตาะแบบไหน
ก็ตอนแบบหยอดแบบหยอดมุกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เคยหยอดมุกสาวไหมล่ะ
ก็จะเป็นสมัยก่อนนะอ่ามีอยู่
อ่ะ feel นั้น
สมัยก่อนดูทองหล่อตอนนั้นมันไม่มีแฟนไงกินเหล้าเกือบทุกวันไงแต่พอมีแฟนแล้วก็คือตัดขาดจากชีวิตตรงตรงนั้นแล้วล่ะ
เป็นคนดีละ
มันก็ไม่ได้ดีหรอกน้องแต่ว่า <laughs> มันก็พยายามไม่ทำเที่ยกันเลยแต่มันต้องมีแฟนน้องเปย์ไหม
ก็ในระดับหนึ่ง
หนูเปย์เหรอ
ก็มีนิดหนึ่ง
เราเคยซื้อของให้แฟนมากมาก
เคยมีแบบว่าอุ้ยไม่พูดดีกว่า <laughs> โดนตัดโดนตัดอ่ะ
อยากอยากอยาก สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเลย
ก็มีก็มีแบบเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานก็หมดแบบเป็นแสนเป็นแสน
เหรอ
ไปไหนกันคะ
วนแค่นี้น้อง
วนแค่นี้
วนนิดเดียววนยี่สิบนาที
นิดเดียวเท่ากับ
ยี่สิบนาที
โอเค
ไม่เกินคุยกับน้องเฉยๆเป็นไงบ้างน้อง
ชอบรายการมากเลยมันชิลมาก
โอ้โหรถกองมิสแกรนด์มันหรูจริงๆนะฮะ
จริงเหรอเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วไง
รถกองปกติเขาแบบว่ารถตู้แบบทั่วไปนะแต่ของมิสแกรนด์รถตู้สามสี่ล้านเลยเหรอ
อืม ก็จะต้องเป็นแบบรถประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยเป็นปีๆไป
อันนี้นี่คือน้องซื้อให้มิสแกรนด์หรือคุณณวัฒน์ซื้อให้น้อง
บอสซื้อค่ะบอสซื้อ
เป็นไงบ้างน้องงานเยอะไหมตอนนี้
มีทุกวันเลยค่ะ
เหนื่อยไหม
ก็มีเหนื่อยบ้างนะแต่เหมือนแบบนอนพักแป๊บนึงมันก็ก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชอบทำงานไหม
จริงๆหนูทำงานตั้งแต่เด็กแล้วไงชิน
น้องอันนี้พี่พี่ขอโทษนะตอนแรกที่พี่เห็นน้องในทีวีอะแล้วพี่ก็จำน้องไม่ได้เลยว่าพี่เคยเจอน้อง
มันคนละลุคกันแล้วไงโตเป็นสาวแล้วไงตอนนั้นยังเป็นแบบ
เออ ใช่ตอนพี่เจอน้องตอนนั้นคือประกวด
วัยละอ่อน
The Voice
ใช่
แต่สวยขึ้นเยอะนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นเยอะมากนะน้องอิงฟ้า
แบบเขาเรียกอะไรอะดื่มน้ำนั่งสมาธิสวดมนต์ไง
แล้วมันก็สวยขึ้นที่หนูบอกว่าหนูทำงานตั้งแต่เด็กนี่คือทำงานตั้งแต่กี่ขวบจ๊ะน้องอิงฟ้าหกขวบเลยเหรอ
หกขวบหกขวบใช่ค่ะ
บ้าหกขวบปหนึ่งอะนะจริงเหรอ
ใช่ ใช่
ทำอะไรหกขวบ
หกขวบนี่ปหนึ่งหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ว่าแบบตอนนั้นยังเป็นเด็กแบบตาสีตาสาร้องเพลงแบบไปช่วยพ่อแม่แบบร้องเพลงตามงานอะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนจังหวัดอะไรน้องอิงฟ้า
อุทัยธานีค่ะ
แล้วที่บ้านหนูจริงๆแล้วเมื่อก่อนลำบากจริงปะ
จริงดิลำบากมากมันก็เขาเรียกอะไรเหมือนละหกละเหินอะไม่มีบ้านเป็นของตัวเองย้ายไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรเงี้ย
มีพี่น้องกี่คนเนาะ
มีพี่สาวอีกสองคนค่ะหนูคนที่สามทั้งหมดสามคน
สุดท้องเลย
สุดท้องคนเล็กสุด
พ่อแม่โอป่ะ
ไม่เชิงโอแต่ว่าจะโดนใช้โดนอะไรเงี้ยน้อยสุดแต่ก็ไม่โอนะ
แล้วที่ทำงานนี่คือยังไงทำงานหาตังค์ให้พ่อแม่เลยเหรอ
ทุกวันนี้หรอ
ไม่ตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือ
ใช่ก็ช่วยเขาแบบเพราะเหมือนคือจริงๆตาทางบ้านของพ่อแม่ทั้งสองคนอ่ะไม่ได้จนหรอกแต่ว่าคือตาเขาไม่ไม่ยอมรับพ่อไงเพราะพ่อเจ้าชู้มากส่วนย่าก็
อ่า พ่อพ่อเจ้าชู้นี่คือเจ้าชู้ขนาดไหนมีแฟนเยอะไหม
เลเวลขั้นสุดเป็นนักดนตรีไง
โอ้โหสาวตามร้านก็ติดเลยดิ
โอ้โหเคยถึงมีขั้นว่าแบบสาวไปนั่งเฝ้าห้องซ้อมแล้วแม่ก็นั่งรอข้างนอกอะไรเงี้ย
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ยอมแม่ก็ยอมสมัยก่อนแม่น่ารักอะไรก็ได้อะไรก็ยอม
เหรอ คนสมัยก่อนเขายอมนะ
ใช่ก็รักไง
ทำไมสมัยนี้ไม่มีแล้วมั้งยอมยอมอ่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ละ <laughs> อันนี้ไม่รู้ละ
สมัยนี้ไม่ยอมแล้วทำไมสมัยก่อนอะยอม แล้วแล้วตอนนั้นเราเข้าข้างแม่ไหมหรือว่ายังไงเราว่าพ่อไหมอ่ะเราเป็นลูกสาวพ่อเจ้าชู้
ว่านะก็เราก็ยังทันในยุคตอนที่แบบพ่อพาผู้หญิงเข้าบ้านอะไรเงี้ยแบบ
ฮะพ่อมาเข้าบ้านเนี่ยเหรอ
นี่พ่อพามาทำไมอะไรเงี้ยก็ว่าแล้วแม่เห็นแม่จะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นเราเด็กมาก
แล้วหนูฟ้องแม่ปะ
บอกพ่ออย่าบอกนะอย่าบอกแม่นะอะไรเงี้ยไม่สนกลับมาก็บอกแม่เลยฟ้องแม่
เขาเอามาซ้อมนี่เฉยๆเปล่าซ้อมดนตรีเขาพามาซ้อมดนตรี
ตอนซ้อมดนตรีตอนนั้นหนูยังไม่เห็นแต่ว่าแม่เล่าให้ฟังแม่ก็บอกว่าก็นั่งรอหน้าห้องก็รักไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยยอมแต่พ่อเขาหล่อจริงไง
อ๋อ หล่อปะ
หล่อ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปพ่อให้พี่ขอรูปพ่อได้ไหม
ได้ขึ้นเลยตรึง
อ่ะนี่ ขึ้นรูปพ่อให้แล้วหนูหน้าเหมือนพ่อหรือหน้าเหมือนแม่
ออกไปทางพ่อค่ะตอนเด็กคือหน้าเหมือนแม่แต่พอเริ่มโตมาโครงเริ่มไปทางพ่อเลย
แต่เขาบอกว่าจริงๆกรรมพันธุ์การเจ้าชู้เนี่ยมันส่งถึงกันนะเหมือนพ่อพี่เจ้าชู้พี่ก็เจ้าชู้พี่ตามพ่อไงเลือดพ่อไง
คือถ้าเราโสดอะเราก็ก็เจ้าชู้
หนูได้เลือดพ่อมาบ้างไหมอิงฟ้า
นิดนึงอะนิดหน่อยความแพรวพราวอะไรเงี้ยแต่คือเขาเรียกอะไรเวลาเราโสดเราก็เจ้าชู้แต่ถ้าสมมติเรามีแฟนเราก็รักเดียวใจเดียว
โล เจ้าชู้นี่คืออะไร flirt หยอด
ไปเรื่อยเตาะไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
หนูชอบชอบแบบไหนที่หนูแบบว่าชอบเตาะอยากรู้ที่หนูชอบเตาะหนูชอบเตาะแบบไหน
ก็เตาะแบบหยอดแบบหยอดมุกอะไรอย่างเงี้ยเคยหยอดมุกสาวไหมล่ะ
เออ ก็จะเป็นสมัยก่อนนะอ่ามีอยู่
อ่ะ feel นั้น
แต่พอไปย้อนกลับดูรู้สึกแบบเชยมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เคยแบบเห็นผู้หญิงหน้าตาคุ้นๆไงแล้วเราก็ไปดูแบบ message อะเอ้ยคนนี้หน้าคุ้นจังเว้ยขอไปดู message หน่อยดิเออ
อืม เราเคย ดีเอ็มไป
ดี เอ็ม ไปเคย ดี เอ็ม ไปหลายคนเลยแล้วมันรู้สึกแบบโอ้ทำไมมันกูเชยขนาดนี้วะเคยไหมน้องเคย ดี เอ็ม มาหาคนที่เราชอบปะอิงฟ้าพี่ถามจริง
มี มีตอนนั้นตอนที่เรายังไม่ได้มีแบบยังไม่ได้มีคนรู้จักมากอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้เป็นมิสแกรนด์
อืมแล้วพอเราแบบก็มีแบบเคยไปไล่ดูข้อความเอ้ยคนนี้คุ้นๆอ้าวมันเคยมีแบบแชทคุยกันอะไรเงี้ย
unsend บ้างหรือไม่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคิดว่าคงอ่านไม่ทันแล้วล่ะ
อดีตนะสเปคอิงฟ้าชอบแบบไหนจริงๆแล้ว
แต่ก็ ชอบคนฟันสวย
ฟันสวยนี่คือเป็นไง
แบบฟันดูสะอาดอะไม่เหลืองไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแป๊บนึงพี่ขอดูขี้มูกก่อนแต่พี่พอได้ไหมอ่ะโทษนะไงนะ
ได้
เหรอ
นี่คือฟันดีเลยนะ
วีเนียไงพี่ทำวีเนียไงน้อง
<laughs> ก็ได้ก็ไม่ติดแต่ขอให้ดูแบบดูดูสะอาดอะไรเงี้ย
เออ แต่หนูก็ฟันสวยนะอิงฟ้าพี่ขอโทษนะหนูสวยขึ้นเยอะเลยจริงๆจนแบบพี่เคย ดี เอ็ม ไปหาหนูด้วย
จำไม่ได้แล้วอะ
แต่ว่าพี่ดี เอ็ม ไปหาหนูตอนนั้นหนูประกวดอยู่
ใช่
อ่าแล้วก็คนแชร์หนูเยอะ
อืม
พี่ก็น้องคนนี้สวยจังวะขอ ดี เอ็ม เชิญออกรายการหน่อย
โตขึ้นแล้วด้วยไง
แต่หนูไม่อ่านพี่แล้วอิงฟ้า
นี่ไงก็หนูหนูเป็นคนข้อเสียคือเป็นคนไม่ชอบตอบแชท
หนูไม่อ่าน ทำไมเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันมันมันไม่รู้มันเป็นโรคอะไรเหมือนแบบไม่ชอบแบบไม่ชอบอ่านข้อความไดเรกทางโซเชียล
ไม่อ่านมานานยัง
นานมากเป็นเป็นโรคนิสัยนี้นานมากละจนเพื่อนบางทีเพื่อนเองหรือว่าบางคนจะติดต่องานธุระสำคัญอะไรเงี้ยก็ด่าเราก็มีว่าแบบติดต่อยากไม่ค่อยตอบอาจจะด้วยเป็นคนที่เหมือนหัวโบราณปะคือเวลาหนูเล่นหนูจะเข้าไปอัพรูปลงโพสเสร็จแล้วก็ก็ออกไม่ค่อยได้เข้าแชท
หรือหรือเข้าไปเห็นแล้วแต่ไม่กดเข้าไปอ่าน
ไม่ม
เคยเข้าไปีเช็คไหมอ่ะพี่ถามตรงมีต้องมีแหละ
มีอ่ะมันมีแต่แบบมันไม่ได้บ่อยไงแบบนานๆที
เออ ก่อนประกวดมิสแกรนด์กับหลังมิสแกรนด์เนี่ยคนจีบต่างกันเยอะไหม
โอ้
แต่ตอนนั้นหนูก็น่ารักอยู่แล้วนะตอนหนูประกวด
ต่างเยอะ
The Voice หนูก็สวยอยู่แล้วแต่แค่ลุคตอนนี้ดูดูโตขึ้น
ดูโตขึ้น
ตอนนั้นจะดูแบบว่าเด็กๆอ่า
ใสๆไว้ใส
ดูวัยรุ่นยังมีแก้มหน่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้ดูคมขึ้นต่างกันเยอะไหมคนจีบน้อง
ใช่ ไม่ต่างเท่าไหร่นะหนูว่าก็เหมือนเดิม
แล้วหลังจากเป็นมิสแกรนด์แล้วคนกล้ามาจีบหนูว่าอ่ะพี่ถามตรงเพราะหนูดัง
ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับมากกว่าหนูจะไม่ค่อยเห็นข้อความที่เป็นแนวจีบนะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับ
ไม่กล้าไงดังแล้วไงมันก็หนูพอหนูดังผู้ชายมันไม่ไม่กล้าเข้าไงมันมันเป็นนะมันเป็นจริงๆแบบอู้อิงฟ้าดังแล้วไม่กล้าจีบว่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่แต่ก็นั่นแหละเป็นคนไม่ค่อยได้ดูแชทไงส่วนใหญ่หนูจะชอบให้คนจีบแบบต่อหน้ามากกว่าอะไรเงี้ยบอกตลอด
เอาแล้วจีบแล้วจีบต่อหน้าเขาจะไปจีบหนูได้ไงเขาจะไปเจอหนูหนูได้ไง
เดี๋ยวสมมติว่าเจอตามอีเวนต์หรือเจอแบบเวลาทำงานหรือเจอเวลาที่เราแบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบในโซเชียลกับตัวจริงมันไม่เหมือนกันไงหนูไม่ได้มีสเปคแบบจะต้องขาวต้องสูงต้องดำอะไรเงี้ยจะไม่มีคือยังไงก็ได้แต่ชอบคนมีเสน่ห์คนมีเสน่ห์คือมันต้องเจอต่อหน้าถึงจะเห็นไง
อ่า วันนั้นพี่เจอชาลอตเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขากับหนูไลฟ์ด้วยกันเนี่ยหอมแก้มทีนึงแฟนคลับโอนให้เป็นแสนเลยแต่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้โอนตังค์ให้หนูเลย
คือจริงๆอ่ะมันเป็นไอ้นี่ไงเหมือนแบบเราไม่อยากให้น้องแบบเสียหายเราบอกว่าถ้าจะให้หอมมันคือต้องมีค่าเขาเรียกแบบเป็นเป็นมุกต่อน้องแบบว่าเออสินค่าสินสอดนะค่าทำขวัญให้น้องแสนหนึ่งคือเราเรียกเยอะเผื่อเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องให้หอมไงแต่ดันโอนจริงโอนจริงโอนภายในแบบสองนาทีอย่างเงี้ย
อ่า มีใครทำขวัญให้ชาลอตมาหน่อย แสนหนึ่ง อ่า
อุ้ยอะไร อะไร แปลว่าเป็นน้องของพี่เนาะ เราก็เลยอ่ะก็ต้องทำตามที่เราพูดไว้ก็เลยหอมไป
แล้วพี่ถามชาลอตอ้าวแล้วชาลอตได้โอนให้อิงฟ้าสักห้าหมื่นไหมชาลอตบอกยังไม่ได้โอนเลย
ไม่ได้โอนก็ให้ไป
ให้น้อง
ให้ไป
แล้วหนูแล้วอิงฟ้าอันนี้พี่ขอถามหนูหนูหน่อยทีมงานพี่เขาหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิงฟ้าเนี่ยเคยมีแฟนแล้วทั้งเป็นแบบว่าผู้ชาย
ทุกเพศทุกวัย
แล้วก็ผู้หญิง
ใช่
คือยังไงน้องคือสมัยก่อนตอนเด็กๆนี่มีแฟนเป็นผู้ชายอะ
ถ้าเริ่มต้นเลยอ่ะคือเราก็เริ่มคบจากผู้ชายนี่แหละแล้วหลังๆมาก็บางทีเหมือนแบบมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องความรักอ่ะเราจะโดนแบบทำร้ายร่างกายมั่ง
อ่า อืม จริงเหรอ
นอกใจบ้างอะไรบ้างจนมันเริ่มเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราโตขึ้นความสบายใจสำคัญสุดก็เลยไม่ได้จำกัดเรื่องของเพศอะไรเงี้ยก็เริ่มพอเริ่มโตก็จะมีคุยกับผู้หญิงบ้างคบกับทอมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็หลากหลายทางเพศไป
อ่า อืม สมัยนี้มันอยู่ที่ใจนะ
ถึงทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยอะถ้าสมมติเรามีแฟนแล้วเราต้องมานั่งคอยหึงหวงคอยระแวงคอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเหนื่อยกว่าเดิมสู้แบบไม่มีดีกว่า
เออแต่หน้าดูเหนื่อยนะเนี่ยพี่เนี่ย
ตกใจเลยว่าใคร
กล้องกล้องพี่หนูดูเหนื่อยนะอิงฟ้าทำงานถึงกี่โมงเมื่อคืน
พี่อ๋อ ทุกวันก็ standard เช้ากลางวันเย็นมืด
โอ้โหสามสี่งานเลยเหรอ
โดยเฉพาะในเดือนนี้ก็จะคาลือโหดหน่อยเพราะว่าก็จะมีงานหมอลำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานหมอลำนี่คือหนูคือไปร้องเพลงหมอลำ
ใช่ก็ขึ้นไป
ถ้า
featuring กับวงหมอลำ
ทำไมหนูทำได้ทุกอย่างเลยเพราะอะไรอ่ะ
หนูว่าถ้าสมมติเราอยากทำอะไรมัน
เก่งอ่ะน้องอ่ะ
มันถ้าเราตั้งใจอ่ะฝึกฝนมันได้
ขนาดแฟนพี่ยังชมเลยบอกอิงฟ้าโคตรเก่งเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะหนูไปรายการเขาว่าหนูไปร้องเพลงนะ
ใช่
ลูกคอฮะหนูโชว์ลูกคอฮะ
ทำโชว์ทำขวัญนาคให้ดู
แสนสงสารมารดา โศกานา
แล้วทุกวันนี้ยังรับไหมน้องยังรับทำขวัญนาคอยู่ปะหรือว่า
หนูก็ยังรับนะ แต่ว่าเหมือนทุกอย่างมันก็ต้องผ่านทางกองใช่ไหมอาจจะด้วยเรทราคาที่มันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีน้อยแล้วก็ช่วงเวลาในการทำขวัญนาคมันนานไง
อ่า
break time เวลาของแต่ละงานจะมีไม่เกินแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ทำขวัญนาคมันต้องอย่างน้อยต้องมีเวลาให้เลยห้าชั่วโมง
สมัยก่อนนี่ทำขวัญนาคจริงได้ตังค์เยอะปะ
หนูสตาร์ทจาก สองพัน
ฮะห้าชั่วโมงสองพัน
สี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหเขาเท่ากับชั่วโมงละห้าร้อย
ประมาณนั้นเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทสมัยก่อนแต่เราคิดว่ามันก็เป็นรายได้เสริมอะพยายามมองว่าเหมือนแบบอย่างคนทำงานทั้งวันได้สามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเออเราได้สองพันก็ยังดีวะอะไรเงี้ย
มีอะไรมั่งที่อยากแบบว่าทำตามความฝันตัวเอง
ลดก่อนเลยค่ะ
ชอบรถยี่ห้ออะไรแบบไหนชาลอตก็อยากซื้อรถนี่
จริง ใช่
ใช่ไหม
เหมือนกับงานที่เราทำมันต้องเดินทางอะตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รถประจำตำแหน่งก็คือพอเราหมดวาระไปมันก็จะต้องเป็นของรุ่นน้องดูแลต่อทอดกันไปซึ่งเราเองเราก็ต้องมีรถใช้ใช่ไหมจริงๆหนูชอบ <laughs> ชอบแรงมาก
แบบไหนพูดได้พูดได้
Land Rover ใช่
Land Rover เท่เลยถ้าหนูใช้ก็เหมือน Kendall Jenner ไง
หนูชอบมากแล้ว
ใช่ไหมเหมาะกับหนู
กับ Cayenne แต่ก็รู้สึกว่า อะไร
Land Rover ดีกว่า Land Rover
จริงเหรอ
เออดูแบบเก๋าอ่ะ
แต่เขาบอกว่าศูนย์มันน้อยอ่ะ
เออแต่เท่ไง
แต่หนูชอบมากชอบมากๆวันนั้นไปไปถ่ายรายการที่บ้านพี่โอ๊ตแล้วก็เห็นใช่หนูเห็นสีดำแล้วหนูว่าโอ้โห
แต่เท่ไง เออพี่โอ๊ตใช้นี่ หล่อเลย
อยากได้ลูกชายแบบนี้มากคันแรกอะไรเงี้ยนั่นแหละก็หนูดูแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เลยอยากได้ชอบ
เท่เลยถ้าหนูขับอ่ะ แล้วหนูจะขับเองไหมหรือว่ามีคนขับรถ
หนูยังขับรถไม่เป็นเลย
ทุกวันนี้นะ
ใช่คือขับได้แต่ว่ายังไม่มีใบขับขี่ ยังไม่ได้มีเวลาไปทำอะไรเงี้ยคงจะให้พี่ผู้จัดการช่วยขับให้เราทำงานก่อน
อ๋อ โอ้โหแต่วันละสามสี่งานเลยเหรอน้อง
เคยโหดสุดถึงแปด
แปดงานทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงน้อง
หกโมงเช้าแล้วก็ข้ามมาหกโมงเช้าอีกวัน
อันนี้คือเราแบบว่าอยากทำเองไหมหรือว่าเขาถามไหมว่าไหวไหมอยากรู้
คือมันเป็นช่วงเหมือนแบบผัดวันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอตอนช่วงนั้นคืองานแน่นทุกวันแล้วก็เขาก็ถามเรานะบางงานแบบไหวไหมได้ไหมนะตอนนั้นคือมันก็ยังเป็นช่วงแรกอยู่ energy พลังเรามันมันได้อะไรเงี้ยแล้วก็โอเคไหว
อ่ายังเยอะอยู่ เราต้องนึกถึงตอนเราลำบากนะ
ใช่ณตอนนั้นนะมันแบบพลังยังได้อยู่ตอนช่วงได้ตำแหน่งแรกๆอะไรเงี้ยงานมันแบบโหถ้าไม่เอาวันนี้ก็คือไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เสียดายงานนึงแบบหลายบาทอะไรเงี้ยก็มาแน่นไปใช่
อ่า รับหมด แต่ถ้าไม่ทำตอนนี้หนูจะทำตอนไหนอ่ะ
ก็ใช่ใช่แต่
มันก็ต้องรีบเอาอะเนาะ
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้ละแรงเริ่มตกถ้าแบบแปดงานแบบหกโมงเช้าข้ามมาก่อนเนี่ยจะเป็นช่วงนี้ก็จะเพลียหน่อย
อ่าเหมือนอย่างเช่นวันนี้ทำกี่งานพี่อยากพี่อยากรู้วันนี้ทำกี่งาน
วันนี้ วันนี้แค่สอง
อันนี้งานแรกหรืองานสอง
อันนี้งานแรก
แล้วงานสองไปทำที่ไหนแล้ว
ก็จะเป็นไลฟ์หนูไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะเราจะเป็นไลฟ์แบบเกี่ยวกับผมอะไร
สินค้า แล้วอยากไปเที่ยวบ้างไหม
อยากโหอยากมาก
บอสณวัฒน์เขาให้ไหมถ้าไปเที่ยวอ่ะพักผ่อนอ่ะ
เขาก็ในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่มีเวลาเขาก็แต่เขาก็จะบอกพวกหนูเสมอว่าเที่ยวเมื่อไหร่ก็เที่ยวได้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงทำงานเก็บเงินก็คือทำไปก่อนแกก็อยากให้พวกเราแบบมีอนาคตที่ดี
เออ เออจริงจริงน้อง อ่า ช่วงพีคช่วงพีคเราไงเคยคิดไหมว่าตอนประกวดแบบมิสแกรนด์มาแล้วแบบว่าจบมาเราจะมีแบบว่าแฟนคลับเยอะขนาดนี้เคยคิดไหม
ไม่คิดไม่คิด ตอนเด็กตอนที่หนูร้องเพลงอะหนูก็คิดว่าโตขึ้นนะเราอยากเป็นนักร้องที่มีแฟนคลับเยอะๆแต่เราก็คิดในผู้หญิงมันยากมากที่จะมีแฟนคลับเยอะๆได้อะไรเงี้ย
อืม อืม เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายนะ
ใช่
ส่วนใหญ่ชายชายอ่ะคู่จิ้นอ่ะเออ
ใช่ ผู้หญิงมันจะน้อยมากก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบพอเรามาประกวดอะไรเงี้ยมันจะมีแฟนคลับแล้วส่วนมากเป็นผู้หญิงหมดเลยอะเยอะมาก
อ๋อแฟนคลับเราส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
ส่วนมากไม่ค่อยมีผู้ชายนะน้อยส่วนน้อย
อ่าอ่า เวลาหนูไปออกงานทีเนี่ยเคยแบบว่าแฟนคลับไปตามหนูเยอะสุดเลยเยอะไหม
โอ้โหมีงานหนึ่งที่เยอะมากจนตกใจอะที่หาดใหญ่น่าจะเกินพันอะ
เป็นพันป่ะ โอ้โหเกินพันเลยเหรอ
เกินพัน
แล้วเราตื่นเต้นป่ะเราเห็นแล้วเราแบบว่าช็อกป่ะ
ช็อกตอนนั้นหนูต้องมีการ์ดประมาณแบบสิบคนเอาไม่อยู่อะ
อย่างกับแบบว่า
อย่างก็
ซุปเปอร์สตาร์เกาหลีอะไรเลยเนี่ยเคยคิดไหมหนูว่าแบบเฮ้ยวันหนึ่งกูจะมีการ์ดเป็นสิบคนเลยนะเว้ยเขินไหมตอนเดินเขินไหมเวลามีการ์ดกันนะเขินป่ะ
เขิน พี่ มือมือป้องอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นห่วงแบบแฟนคลับเพราะว่าเขาหนูเข้าใจการชอบใครมากๆสักคนหนึ่งเขาพยายามแบบอยากจะเข้าใกล้เราแต่ก็แบบเบียดกันเหมือนเหตุการณ์ในเกาหลีเลยอะมีเหยียบกันด้วยนะ
ตอนมาหาเราเหรอ
ใช่เหยียบกันแบบลงไปนอนแบบหนูเห็นว่ามีคนโดนเหยียบอะไรเงี้ยอย่างนั้นเลย
ตอนเข้ามาจะมาจับมืออิงฟ้านะโอ้โหโหดว่ะ
จะมาใช่ จริง
เพื่อนพี่เล่นทวิตเตอร์เขาบอกว่าเวลาแบบว่าหนูออกงานนะคนแฮชแท็กอะเป็นล้านทวีตล้านล้านล้านทวิตเลยเหรอ
ก็มีเป็นล้านมีถึงล้านบ้างแล้วก็ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเขาก็จะมีทีมที่เหมือนแบบช่วยเทรนทวิตให้เราอยู่สมมติว่ามีแคมเปญไหนอันไหนที่เราไปออกอย่างวันนี้มีไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทวิตเอ่อทวิตให้เรากับสินแบรนด์สินค้าให้เห็นแบบแรง support
เออ อ๋อ เขาก็ช่วยแบบว่าช่วยอุดหนุน
ใช่ใช่ก็จะให้ติดอันดับหนึ่งเข้าไว้อะ
ถ้าเดี๋ยวหนูจะมีนี่ป่ะซีรีส์ป่ะ
ใช่
กับชาลอตเนี่ย
ใช่เนี่ยก็เดี๋ยวก็เริ่มถ่ายกันแหละพรุ่งนี้เนี่ยแหละเริ่มถ่ายแล้วค่ะ
ก็ได้ดูประมาณเมื่อไหร่เนาะ
น่าจะกุมภาประมาณเนี้ย
แล้วกับน้องชาลอตเนี่ยตอนนั้นน้องแบบว่ามีหวั่นไหวจริงๆป่ะมีใจเต้นๆป่ะที่ถามถามไปเลย
โอ้ย ตอนแรกหนูเคยคิดจะจีบเขาด้วยแหละคิดจะจีบเขาด้วยแหละ
ถ้าจะคิดจะจีบจริงๆเลยเหรอ
จริง
ตอนประกวดน่ะเหรอ
ก่อนประกวดคือเหมือนตอนช่วงที่ขึ้นไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ยเหมือนเราก็แบบโอ้ยน้องคนนี้น่ารักเนอะอะไรเงี้ยแต่พอตอนประกวดอะหนูได้มาเป็น
ก่อน
roommate กันแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นพี่น้องดีกว่าไม่งั้นเวลาทำงานเขาจะไม่ให้แบบคิดเกินเลยอะมันจะทำงานด้วยกันลำบากก็รู้สึกว่าเออพออยู่ด้วยกันน้องเขาก็น่ารักก็เหมือนน้องสาวหนูไม่มีน้องสาวด้วยไงก็เหมือนน้องสาวคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า แต่ตอนตอนคิดจะจีบจริงๆตอนนั้นเคยแบบว่าอยากจะแบบว่าจีบน้องคนนี้
คือก็มีแว็บหนึ่ง
เพราะหน้าตาตรงสเปคเราไหม
ไม่ไม่ได้เชิงตรงสเปคจริงๆหนูชอบผู้หญิงผิวแทน
อ๋อแต่ชาลอตขาวนี่
ใช่ชอบผู้หญิงผิวแทนแบบมันดูสุขภาพดีดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่ชอบความแบบความน่ารักของเขาอะไรเงี้ย
อ่า นิสัยดีนะน่ารักนะชาลอตอะแต่ตอนนั้นเราก็แบบว่ามีหยอดเขาแค่
ก็มีตอนช่วงขึ้นไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ย
อัน ตอนหยอดคือบางทีแบบมีหยอดกะแบบว่ามีใจเต้นบ้างไหมถามจริงหวั่นไหวอะเผลอใจอะไรเงี้ยอะพี่ถามหน่อย
ก็มีก็ช่วงแรกๆก็แหละเหมือนตอนช่วงแรกๆเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไงคืออยู่ๆก็เราก็เจอแล้วเราก็ขึ้นไลฟ์ด้วยกันขึ้นแบบขึ้นจอคู่ไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เออน้องคนนี้น่ารักจังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดไงว่าเราจะมาได้มาเป็น
เออ อืม
roommate หรือได้มาแบบใกล้ชิดกันหรือว่าเป็นเพื่อนในกองด้วยกันอะไรเงี้ยพอมันเป็นเพื่อนปุ๊บความสัมพันธ์มันก็มันก็เริ่มเปลี่ยนหมายถึงว่าเราก็เริ่มมองเหมือนน้องเขาเป็นน้องสาวเราคนหนึ่ง
ตอนนี้เรากลายเป็นพี่น้องกันแล้ว
พี่น้อง
แต่ชาลอตแบบชิลเลยนะ
ชิล
หนูไม่ทำเพลงอ่ะอิงฟ้าน่าทำเพลงตั้งเพลง
เดี๋ยวมี featuring กับพี่ๆศิลปินแต่ว่ายังทำเพลงเองไม่ได้เพราะว่าติดสัญญา
เออแต่หนูร้องเพราะนะหนูน่าทำเพลง
จริงๆอยากมีมากอยากมีเพลงเดี่ยวของตัวเอง
เอง น่าทำอะน้องทำได้หมดทุกอย่างอะน้องอิงฟ้า
แต่เดี๋ยวหนูมี feat กับพี่เวนะ
ไม่ไทเท่เหรอ
ใช่ที่ยี่สิบเจ็ดนี้
เป็นซิงเกิลเหรอน้อง
ซิงเกิลค่ะ
แต่เขายังบอกไปได้ฮะเพลงอะไรฮะ
เป็นเพลงเก่าของไทเทที่เขาเอามารีมิกซ์ใหม่
อ๋อแล้วเขาก็มาทำเป็นแบบว่าแต่ละเพลง feat กับใครอะไรเงี้ยนะแล้วน้องมีแบบว่าดาราที่น้องชอบปะน้องชอบใครในวงการ
ใช่ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
เอาผู้หญิงเหมือนกันนะ
ชอบพี่ปูไปยามาก
เพราะอะไรถึงชอบพี่ปูปยาเซ็กซี่ฮะ แล้วน้องดังขนาดนี้ได้เที่ยวบ้างป่ะตอนกลางคืนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาให้เที่ยวป่ะหรือไม่หรือไม่ชอบเที่ยวอยู่แล้ว
จริงๆไม่มีไม่มีใครห้ามค่ะแม่ก็ไม่ได้ห้ามหรือว่าทางสังกัดก็ไม่ได้ห้ามเพราะรู้ว่าเราทำงานเหนื่อยเนาะแต่ว่าช่วงแรกๆหนูก็ค่อนข้างที่จะเที่ยวบ่อยอยู่เหมือนกันก็เที่ยวคลับเที่ยวอะไรเพราะเราไม่มีเวลาเที่ยวกลางวันอะได้แค่
เที่ยวตามทองหล่อเหรอ
กันโซนนั้นโซนนั้น
หรือที่อื่น ทำไมพี่ไม่เคยเจอเลยหนูว่าหนูเที่ยวหลังๆแน่ๆเลยพี่ว่า
หลังๆมาไม่ค่อยได้เที่ยวละช่วงประมาณแบบ สามสี่ เดือนมานี้รู้สึกมันเหนื่อยมันหมดหมดแรงอะ
สมัยก่อนดูทองหล่อตอนนั้นมันไม่มีแฟนไงกินเหล้าเกือบทุกวันไงแต่พอมีแฟนแล้วก็คือตัดขาดจากชีวิตตรงตรงนั้นแล้วล่ะ
เป็นคนดีละ
มันก็ไม่ได้ดีหรอกน้องแต่ว่า <laughs> มันก็พยายามไม่ทำเครียดกันเลยคนเหมือนเดิมแต่เพียงแต่นิ่งขึ้นนิดนึง
แต่หนูว่าพี่นิกกี้ดูเปลี่ยนไปนะดูแบบดูเปลี่ยนไปนะดูดูเขาเรียกว่า
เออเมื่อก่อนหนักเลยอะพี่อะ
ดูเขาเรียกมีความสุขุมขึ้น
ดูโตขึ้นไง
ดูโตขึ้นเพราะเหมือนครั้งหนูยังจำได้ไงที่ไปถ่ายรายการครั้งแรกก็จะมีความแบบว่า
เอออันนั้นพี่ขอโทษน้องมากเลย
ว้าวว้าวว้าวหน่อย
พี่ตอนนั้นนะจำไม่ได้เลยจริงๆแล้วก็ทำเพื่อตังค์ไงเขาให้หมื่นนึงฮะพี่ก็ต้องเขาให้ทำแล้วพี่ก็ต้องทำอะไม่งั้นกลัวเขาไม่จ้างไงเคยไหมเคยมี
เออ
moment นั้นไหมแบบว่าเออต้องทำเพื่อตังค์อะ
มีเยอะแยะก่อนตอนช่วงที่ประกวดเดอะไวท์แรกๆอะไรเงี้ยไปถ่ายรายการบางรายการอะไรเงี้ยเออเราอยากทำเลยแต่ก็ต้องทำ
เพื่อตังค์นะน้องนะพี่เคยทำอะไรไม่ดีไว้พี่ขอโทษนะ
ไม่มีไม่มีโอเคอยู่เนี่ยเดี๋ยวคนไปดูย้อนหลังกันนะ
คุณฟ้า พี่ก็ทำเพื่อตังค์กันตอนนั้นนะพี่ไม่รู้
คน คนไปดูย้อนหลังกันแล้วเนี่ย
พูดจริงแล้วพี่พี่พี่ช็อกด้วยนะเวลาพี่ไปดูอะไรพวกนี้ย้อนหลังอะแล้วพี่ก็ช็อกว่ากูขนาดนี้เลยเหรอพี่ช็อกอะ
เราโตขึ้นไง
สมัยเด็กมันก็เลือกไม่ได้นะน้องนะ
ก็มีแล้วก็มีแบบโหเมื่อก่อนเราเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเหรอวะแบบเต้นขนาดนี้เลยเหรอตอนเริ่มโตเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
ก็วัยนึง
เออเป็นช่วงวัยอะ เอฟ ซี พออายุเยอะขึ้นมันก็ต้องแบบว่านิ่งขึ้นนะนะเปลี่ยนสถานะอะนะ
ใช่ ถ้าย้อนกลับไปของหนูประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้วก็ก็จะดูคนละคนเลยแหละเมื่อก่อนตอนเด็กก็ก็โหเป็นคนเปรี้ยวคนหนึ่ง
แล้วแล้วนิสัยจริงๆเป็นคนเปรี้ยวไหมหรือว่าเรียบเรียบร้อยไหมหรือว่าซ่า
หนูว่าบางช่วงช่วงเวลาแต่พอเริ่มโตมันนิ่งมากขึ้นเพราะว่ามัน
เหนื่อยด้วย
มันมันเหนื่อย
ถ้าไม่มีกล้องกูก็ขี้เกียจพูดเป็นปะถ้ากล้องไม่มีกูไม่พูดแล้วกูเหนื่อย
มีบางทีขี้เกียจยิ้มก็มีนะจริงๆบางคนชอบยิ้มมากเป็นแบบติดเป็นนิสัยเลยแต่พอเราเริ่มแบบทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆทำงานทุกวันยิ้มแบบยิ้มบ่อยๆเริ่มแบบยิ้มไม่ออกเป็นไหม
อ่า มันก็ถ้าไม่มีกล้องอ่ะมันก็จะเงียบ
อืมเงียบนิ่ง
แต่พอมีกล้องอ่ะพูดสักหน่อยเว้ยเดี๋ยวเขาไม่จ้าง
พี่นิกกี้อยู่ในวงการมากี่ปีละ
สิบสี่ปีแล้วน้องอิงฟ้า
ดูดูถามได้ไหม
ได้
อายุเท่าไหร่คะ
สามสอง
ก็ไม่ได้มากกันเท่าไหร่
เฮ้ยห้าปีพี่แต่พี่ดูแก่ยังอะถามหน่อยอะ
เขาอยู่ในวัย ไม่นะไม่ไม่
แล้วถามสองสาม
หนูว่าหน้ายังเด็กกว่าหนูด้วยซ้ำ
ไม่พี่ว่าหนูยี่ห้า
ถามจริง
เออพูดจริงว่าน้องยี่ห้าก็ตอนแรกว่าน้องยี่ห้าไงจริงๆชาลอตอะอยู่ห่างกันดูห่างกันหนูนิดเดียว
ยี่สิบแปดจะยี่สิบแปดนี่แล้วปีหน้ายี่สิบแปดละ
แต่แต่แต่สำหรับอิงฟ้าพี่สามสองไม่แก่ไปสำหรับน้องใช่ไหม
ใจ ไม่แก่
ชาลอตแอบบอกแกชาลอตถามว่าพี่นิกกี้พี่อายุเท่าไหร่สามสองน้องชาลอตบอกว้ายว้ายจบแล้วล่ะ
น้องเพิ่งยี่สิบสามไง
ก็ใช่ไงชาลอตบอกจบแล้วล่ะ
ยังไงนี่อยู่อะ
ชาลอตบอกแก
แต่จริงๆอะหนูว่าอายุอายุมันไม่เกี่ยวไงบางคน
ชาลอตบอกพี่แก
อายุน้อยแต่ดูโตบางคนอายุโตดูดูเด็กก็มีไง
แต่น้องชอบแบบสุขุม
ไม่ได้หนูชอบคนนิ่งๆหน่อย
ดูแลน้องได้ละใช่ไหม
อ่ะไม่เป็นภาระเราดีกว่าอย่างเราเราเราดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยขอแบบไม่ไม่มาเป็นภาระเราเพิ่ม
เออ แล้วน้องเปย์ป่ะถ้าเกิดน้องมีแฟนน้องเปย์ไหม
ก็ในระดับหนึ่ง
หรอหนูเปย์เหรอ
ก็นิดหนึ่ง
เราเคยซื้อของให้แฟนมากมั้ง
เคยมีแบบว่าอุ้ยไม่พูดดีกว่า
สักหน่อยสัก
เดี๋ยวตัดได้
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยเดียว
ก็มีก็มีแบบเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานก็หมดแบบเป็นแสน
รอหนูซื้อซื้ออะไรให้ซื้ออะไร
ก็รักเขาแบบเอ็นดูอะไรเงี้ยแบบอยาก
ชอบเปย์สิ
มันไม่ไม่เชิงเปย์แต่เหมือนว่าเราเห็นอันนี้แล้วนึกถึงเห็นอันนี้แล้วนึกถึงอยากซื้อให้อะไรเงี้ย
แล้วแฟนเคยเปย์หนูป่ะ
โอ้ยังไม่เคยเจอโอ้ยังไม่เคยเจอ เคยเป็น
เจอคนเปย์เลยเหรอ
ไม่มียังไม่เจอ
แล้วชอบไหมถ้าเกิดแบบว่าแฟนมาเปย์ให้อะ
โอ้ชอบชอบอยู่แล้ว
ฮะ
ชอบอยู่แล้วแต่ยังไม่มียังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเจอใครที่แบบเอาใจเก่งหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเรามากกว่าแต่ก็จะเจอลักษณะแบบอ่อนๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
อ่า อ่าแต่ยอมรับถ้าเกิดใครจีบน้องอิงฟ้าแล้วเขายอมรับเป็นแฟนนะโชคดีละสำหรับผมอะพออิงฟ้ารวยแล้วโชคดีอ่ะสำหรับผมมันไม่อดตายแล้วล่ะแต่ดีกับเขาหน่อยแค่นั้นเอง
จริงขอแค่ไม่เจ้าชู้คบแล้วมันไม่เหนื่อยแค่นั้นแหละจริงใจไม่โกหกแค่นี้แหละ
เออ ใช่ไหมล่ะ ยังโสดอยู่ทุกวันนี้
โสดโสดโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ไม่อยากให้ใครมามาจีบแต่ทำงานมาก่อนเถอะค่อยมีแฟนนะพี่ก็บอกชาลอตอย่างนี้แหละอย่าเพิ่งมี
ก็ เพราะว่าถ้ามีมันยังไม่มีเวลาให้ไงตอนนี้เราเวลาให้ตัวเองยังไม่มีเลย
เออ สองปีทำงานก่อน
สักอ่ะปีสองปี
นี่ตอนแรกไอ้ตรงข้ามบ้านพี่ขายนะเพื่อนพี่เคยซื้อไปยี่สี่จุดห้าเออ
เท่าไหร่อ่ะ กี่ชั้น
สามชั้นน้องมาซื้อนะเวลาพี่ไม่มียอดวิวพี่ก็มากดออดเรียกน้องอิงฟ้าขายยูทูบให้พี่หน่อยเว้ยน้อง
มันมันจะดีเหรอที่หนูอยู่บ้านตรงข้ามกับพี่มันจะดูวุ่นวายปะ
น้องคนละซอยก็ได้เดี๋ยวพี่เดินไป
ไม่ต่าง
อิงฟ้ายอดวิวพี่ตกแล้วน้องช่วยพี่ทักเทปหน่อยวะ
ไม่ต่าง
แล้วขอบคุณมากนะอิงฟ้า
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณจ้าน้องขอบคุณจ้า
โอเค
ฝากหน่อยดิฝากแฟนคลับอิงฟ้ามากด subscribe ช่องพี่หน่อยยอด follow ไม่ขึ้นนานแล้วจริงๆที่
ฝากกด
ไอ จี นะกด unfollow ไอ้เหี้ยจริงๆ YouTube ขึ้นช้า ไอ จี อ่ะเข้าไปดูไอ้หลังบ้านอ่ะกด
เออ
unfollow นะ
รายการเหรอ
ไม่ใช่ ไอ จี ส่วนตัวเนี่ยคน unfollow นะทุกวันนี้พี่อ่ะเพราะอะไรวะอิงฟ้าช่วยวิเคราะห์พี่หน่อยดิ
ไม่หนูว่า engage ทุกคนแหละมีช่วงที่แบบมันเหมือนมันหายไปก็มีหนูก็มีมีมี
เอาเหรอ คน unfollow เลยอ่ะมัน un ทุกวันเลยอ่ะวันละสองร้อย
หรือว่าเขาไม่ชอบเรา
ไม่ก็เลยไม่กล้าลงรูปไงกลัวลงไปแล้วคนนึกได้ว่า follow อยู่
ไม่ไม่ยังสงสารนะ
จริงๆ จริงๆคน un จริงๆอิงฟ้าไม่ไม่อยากเล่นเลยนะไอจีอ่ะคน
ไม่มี
un พี่จริงๆอาทิตย์หนึ่งหายไปสามร้อยสี่ร้อย
สงสารมากไม่มีไม่ใช่หรอกบางทีเหมือนแบบ
เออ
engage มันหายไปเอง
เอ้าพี่เปิดให้หนูดูก่อนหนูลงคน un พี่จริงๆพี่ไม่ได้โกหกหนู
ไม่กล้าลงรูปเพราะว่ากลัวโดนอันเนี่ยนะ
ไม่รู้ดิหนูรู้ดิ
อ๋อเราเช็คได้เลยเหรอว่า unfollow
ไอ้เหี้ยคนปลอมมาร้อยร้อยยี่สิบป่ะ <laughs> วันนี้ไปอ่านมาเช็คได้เล่นๆหนูว่าง
ไม่กล้าเช็คหนูกลัวหนูเสียใจ
ไม่เสียใจหรอกถ้าเกิดหนูคนตามสองเจ็ดสองแปดอ่ะมันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละแต่ของพี่เริ่มหมดแล้วล่ะในวงการละคนเริ่มอ่านละถ้าเกิดพี่ไม่มียอดวิวน้องก็มาช่วยพี่หน่อยหน่อยนะนะน้องนะถ้ามีอะไรอยากเปิดตัวอ่ะสมมติมีคนรักอยากเปิดตัวหรือซื้อบ้านอะไรเงี้ยพี่ขอไปช่องแรกเลยไหมไปถ่ายอ่ะ
กลัวแบบ ได้
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอิงฟ้าตะกี้นะน้องนะ
ยินดีมากค่ะโอ้โหไม่อยากลงเลยยี่สิบล้าน
ได้เลยน้องเป็นบุญของรถพี่ละ